คนเราเกิดมาล้วนมีหลายภพหลายชาติที่เกิดมามากมายก่ายกองเกี่ยวข้องกันมาไม่งั้นก็คงไม่ได้มาพบมาเจอกันในเมื่อมาพบมาเจอกันแล้วก็ขอให้เป็นการพบกันที่เราจะมีความเสียสละให้กันและกันมีความจริงใจต่อกันมีเมตตากรุณามุทิตา ส่วนอุเบกขาก็คือใจสงบเย็น เห็นไหม มันก็กลายเป็นความสุขที่แท้จริงมากขึ้นนะว่าเรามีที่ยึดเหนี่ยวมีที่พึ่งทางจิตใจ เราไม่ได้โดดเดี่ยว ยิ่งถ้าว่าคนมามาปฏิบัติเนี่ย มาเห็นกันและการมาทำกันมองกันหน้ากันทำความดีเหนื่อยยากกันแต่มันมองหน้ากันแล้วเออนะอย่างเงี้ยสู้นะไปด้วยกันนะใจนะสละกันให้เออเธอไปได้ก่อนไปเลยได้ก่อนไปเลยโมทนาเอาเลยนึกออกไหมเหมือนอะไรเงี้ยไปก่อนไปได้เลยเดี๋ยวตรงนี้เองอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยความดีที่มันไม่มีใครเห็นใครรู้แต่เรารู้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เป็นกองทุนสำคัญมากในเรื่องของจิตใจที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง จากการที่เราให้นี่นะนี่ถ้าถามว่ามันต้องคนอื่นเห็นไหมคนอื่นเขาเห็นอยู่แล้ว แต่เราต่างหากที่เราเห็นที่เราทำไหม บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้บางทีเราอาจจะลืมมองเรื่องที่เราทำความดีนี้มีคนเห็นไหมจริงๆแล้ว บางคนหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าคนอื่นเห็น แต่ทำไมตัวเองยังไม่เย็นไม่เป็นสุขเพราะว่าไม่เห็นที่ตัวเองนะคะ ไม่เห็นว่าตัวเองเนี่ยได้ทำเนี่ยเราเสียสละอยู่ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมาจากการเพราะว่าเราเสียสละนะคะ เราไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่าที่ว่าเราให้แล้วเราเป็นสุขเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ฝึกฝนจิตใจตัวเองในการที่จะสละหรือการให้ มันก็กลายเป็นอีกด้านหนึ่งเลยด้านนี้เป็นการให้แล้ววางได้ ด้านนี้เป็นการให้ที่เรารู้สึกถึงใจเรานี่มันสะอาดขึ้นทำแล้วใจมันแช่มชื่นขึ้น อ่าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วเราก็จะพบความรักที่แท้จริง ที่เป็นอมตะ ความรักที่ไม่ได้มีการครอบครอง ความเมตตากรุณาต่างๆที่เราให้มีต่อกันมองหน้ากันก็มีแต่ความเมตตาต่อกัน เห็นความสุขทุกข์ เสมอกันของเราของเขาเหมือนกันเลย เนี่ย